สวัสดีครับวันนี้ผมก็จะมาสอนหาพื้นผิวฟองน้ำนะครับผม ซึ่งก็ได้จาก Achievement เหมือนเดิมนะครับ ส่วนวิธีหานั้นก็ง่ายๆเหมือนเดิมนะครับผมไปดูกัน ก่อนจะมาดูนะครับผมก็ขอฝากช่อง YouTube หน่อยนะกันนะครับ เราจะมาเป็นครอบครัวเดียวกันนะครับ โอเค ส่วนวิธีทำแล้วก็ครับให้ทุกคนไปหาฟองน้ำมานะครับ ซึ่งฟองน้ำมันจะหาได้จากปราสาทใต้น้ำนะครับเดี๋ยวผมจะแปะรูปให้ดู อ่ะดูนะครับ พอได้ฟองน้ำแล้วนะครับผมก็ให้ทุกคนเอาฟองน้ำไปจุ่มน้ำนะครับผมแต่ผมไม่แน่ใจว่ากี่อันนะครับผมก็เลยจุ่มมา3อันนะครับผม พอทำเสร็จแล้วเรียบร้อยนะครับผมก็มาดูสีฟองน้ำครับสีฟองน้ำมันจะเป็นสีที่แตกต่างกันนะครับ เสร็จแล้วก็ให้นำเอาไปเผานะครับผมเผา โอเค กดเตาเผา มันก็เผาได้เลย เสร็จแล้วครับผมก็จะรอนะครับแล้วผมก็จะมาตอบนะครับ คนที่ถามว่าถ้าเรียมนั้น สามารถ ทำ Achievement ได้ไหมผมก็ตอบว่าทำได้นะครับผม แต่ต้องเรียมน้ำห้ามปรับเป็นโหมด Creative นะครับ ต้องเป็น Survival ตลอดนะครับ โอเค แล้วก็อีกอย่างนะครับห้ามเสกของนะครับถ้าเสกของแล้วมาปรับเป็น Survival นี้มันก็ไม่ได้ Achievement เหมือนกันนะครับ รอมันเผาเสร็จไปครับพอเผาเสร็จแล้วเราก็มาดูกันครับ ตอนนี้ได้เผาเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผม โอเคเสร็จแล้วนะครับแล้วผมก็จะพาไปดู Achievement กันนะครับ ตอนนี้นะครับ Achievement ก็ได้เด้งมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับผม ใครทำได้ไม่ได้ก็อย่าลืมมาบอกกันนะครับ เสร็จแล้วก็ไปติดตามช่อง YouTube ผมด้วยนะครับโอเค คลิปนี้ก็มีแต่เพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ